สิใจเย็นค่ะ
แป๊บหนึ่ง
อะไรโรงแรมสุโขทัยฉันจำได้
ห้า
เก่งปะ
ห้าสี่สามสองไปพี่เจมส์มา
อ่ะจิ
แฟนมี
สวัสดีครับ
อ่ะพี่เจมส์ขา
แฟนมีตเนี่ยบอ กว่า
fan meet fan meet
แต่มีในรอบ10 ปีใช่ไหม
ช่วงนี้กำลังเตรียมตัวหนักเลย
ใช่ครับ
เออเป็นไงบ้างกับการเตรียมงาน
อ่า เออ
ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับว่ากลัวว่าจะออกมาไม่ดี
เพราะว่า
อ่า
อ๋อ
กังวลอะไร
คือโชว์นี้คือผมไม่ได้ทำแฟนมิตมาประมาณสัก6 ปีแล้วครับ
อ่า
คือแฟนคลับก็แบบว่าบอกตลอดแต่ว่าคือยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไง
อ่า
แต่อันนี้เหมือนโดนเป็นไฟบังคับแล้วว่าต้องทำแต่ว่าก็เพิ่งมาคิดออกไม่กี่วันที่แล้วครับ
อ่า อ่า
ซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราเล่นแล้วเรียบร้อยครับ
แต่หลายคนพูดถึง
จริงๆพอมันห่างหายมานานแล้วมันต้องเคาะสนิมยังไงบ้าง
เออ
ก็ต้องจัดโชว์ให้ดีๆคือครั้งนี้ผมตั้งใจที่จะทำให้แบบ แฟนคลับอยู่ใกล้ชิดกันมากๆ
อ่า
อ่า
คือเราจำกัดจำนวนที่ไม่ได้เยอะมากเป็น feel แบบว่าสวนอะไรเงี้ยครับจากที่โรงแรมสุโขทัยแล้วก็คือตั้งใจไว้ว่าอยากให้มันมีการ interact กันที่มันไม่ใช่เป็นกึ่งๆแบบว่าโชว์จ๋าขนาดนั้นอะไรเงี้ยคืออยากไปร่วมสนุกกับแฟนคลับ
เออ
และที่หลายคนพูดถึง
แล้วตอนนี้พี่เจมส์ซ้อมอะไรไปแล้วบ้างร้องเต้นอะไรครบหมดแล้วเหรอฮะ
ยังครับ
จะจัดแล้วนะ
ไม่
ฮะ
จะจัดแล้วนะวันอาทิตย์แล้วนะ
วันอาทิตย์นี้แล้ว
ครับก็พยายามอยู่หมายถึงว่า
อ๋อพยายามหาคิวไปซ้อม
พยายามซ้อม
เปล่าครับ
ไม่แต่เห็นว่า
พยายามทำให้ได้หรืออะไร
พยายามทำให้ทันครับ
อ๋อ
พยายาม
บัตรหมดแบบภายในไม่ถึง5 นาที
เร็วมาก
เออ
ใช่ใช่ครับ
บางคนไม่ทันด้วยอ่ะ
คือมันเป็น คือแฟนคลับผมอ่ะก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจัดเยอะไปก็ไม่มีใครไปอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็เลยจัดเล็กอะไรเงี้ย
กี่คน
จัดไป600 คนครับ
อ่า
โอ้
เล็กเหรอ
โอ
เล็กๆแล้ว
้
แต่หมดไวมากด้วยอ่ะ
ก็ ใช่แล้วก็เลยโดนแบบว่าเลยว่าทำไมจัดน้อยจังก็ตอนแรกก็บอกกันเองว่าเออแค่นี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ย
เออ
อยากทำกลุ่ม
แต่ราคาบัตรเราเขาบอกว่าเราขายเอาสังคมมากเลยอ่ะ
อ๋อเป็นสังความหลายคน คือเราก็ไม่ได้กล้าแบบว่าไปตั้งราคาสูงอะไรเงี้ยเพราะว่าบัตรทั้งหมดจริงๆผมก็
เออ
นำไปบริจาคไปแล้วครับหมายถึงว่ารายได้จากการขายบัตรเนี่ยก็นำไปทำการกุศลก็ไป
เออ
เพิ่มรอบได้ไหมพี่เจมส์
ทำบุญร่วมกันกับ
ขายบัตรออนไลน์
เพิ่มรอบได้ไหมหรือ
ครับ
เออ
ว่าขายออนไลน์ไปด้วยให้คนดูออนไลน์ได้อย่างเงี้ย
ขายบัตรออนไลน์
อ๋อยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับผมเพิ่งคิดโชว์เสร็จไปเมื่อวานนี้เอง
อ่ะอย่างเมื่อกี้เจมบอกว่าอยากใกล้ชิดทำไมเราถึงอยากให้ต้องใกล้ชิดกันขนาดนั้นที่เราก็อยู่กับแฟนคลับมาตั้งนาน
เหมือนแฟน
คือผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่เรายังไม่เคยเจอกันแบบนี้มากกว่าคือโอเคเราเคยไปเจอกันตามงานไปเจอกันที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นกึ่งๆที่แบบเราจะมาร่วมสนุกกันที่มันมีแสงสีเสียงมันมีแบบ
อ่า
sequence ที่เราอยากให้มันสนุกด้วยกันมันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ
อืม
เตรียมไปกี่เพลงอ่ะพี่เจมส์จะร้องเพลงกี่เพลงคะ
เรา spoil ได้เลยป่ะครับ
spoil ได้คร่าว
เราผมเตรียมไป20ครับ
ๆอ๋อ
โอ้โหกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง20เพลงเนี่ย
อ๋อคนเดียวเหรอ
คนเดียวเลยครับ
โอ้เก่งอ่ะ
2 ชั่วโมง
แล้วมีถ่ายรูป1 ต่อ 1อีก100 คิว
เออ
ใช่ครับมีถ่ายรูปหนึ่ง
benefit เขาบอกว่าดีมากเลยนะ
จริงปะเนี่ย
ครับ
เออ
นะ
จริง
จริงเหรอ
เออ
ผมยังคิดไม่ออกเลยเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวผมเนี่ยผมเสร็จงานนี้เดี๋ยวผมไปคิดต่อแล้ว
นอกจากร้องเพลงเราเตรียมน้ำตาไหมเพราะมันต้องมีซีนซึ้งๆที่
เออ เออ
ซินดราม่า
พูดความในใจ
เออ
ก็ พยายามเตรียมเขียนทุกอย่างไว้ที่เป็นทั้งความแบบสนุกเฮฮาแล้วก็เรียกว่าเป็นการรำลึกความหลังที่เราอยู่ด้วยกันมาแบบเป็น10 ปีแล้วอะไรเงี้ยในวงการ
อ่า
แขกล่ะพี่เจมมีแขกรับ
บันเทิง
มีเกสไหมเออ
เชิญไหมมี guest ไหมในงาน
เออจะมีเกสรับเชิญ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
อ่าคนเดียวเลย
ไม่มีครับ
จะมีเซอร์ไพรส์ไหม
คนเดียวโซโล่เดี่ยวๆเลย
โซโล่เดียว
2-3 ชั่วโมงนี่ไหวไหมเจมส์โอ้คนเดียวเนี่ย
สโลจริงเลย
ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่เคยลองแต่ว่าเดี๋ยวลองดู
โอ
เออ
แขกรับเชิญไม่มีสักคน
้
ไม่มี
เพื่อนมาเซอร์ไพรส์
เพื่อนไม่รู้ครับ
เออ
เจมา
<laughs> งานเรามีเนาะ
ครับ
เอา
งานเรามีไหม
โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปชวนลองเดี๋ยวลองชวนดู
อ่
เออเซอร์ไพรส์
ว่า
า
ซะหน่อย
เขาไปไหม
เออเรา
คิวเขาจะว่าง
ครับผม
จะได้มีเวลาพักบ้าง
เนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์นี่แหละครับเดี๋ยวลองชวนดูว่า
เออ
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 วันอาทิตย์ว่างไหม
เรา run คนเดียวมันจะไม่ไหวเอานะ
เออ
ลองดูครับมันเป็น
คือคิดเองทำเองหมด
ใช่ใช่คือผมว่ามันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแหละที่คือความตั้งใจคืออยากให้ดูใกล้ชิดกับแบบว่า แฟนๆที่แบบเขาตั้งใจซื้อบัตรมาอะไรเงี้ย
อ่า
คือแล้วก็เลยอยากไม่ได้มีแบบว่ามี คืออยากให้ใช้เวลาด้วยกันเต็มที่มากกว่าเรียกว่าอย่างนี้
อ่า
เพราะว่าถ้าจัดครั้งนี้แล้วอีกกี่ปี4 5 6 ปี
จะมีอีกไหมอ่ะ
10 ปีจัดอีกรอบหนึ่ง
ก็ถ้าเกิดว่าคนอยากดูก็เดี๋ยวจัดเรื่อยๆได้
อ่
อ่า
ก็ได้
า
ไหลๆไป
แต่ขายบัตรเอาสังคมไม่ต้องแล้วนะ
ครับ เดี๋ยวรอบหน้า
อ่า
อ่ะและวาเลนไทน์
แอบคนถามทริปญี่ปุ่นนิดนึง
ที่ญี่ปุ่นค่ะพี่
ครับ
ฉลองวาเลนไทน์
เจมส์
มันแซวเพื่อนแซวแหละเพื่อนแซวเยอะค่ะ
ครับ
อืม
เป็น
เออก็ถามสวีทไหมเอ่ย
ทริปอ๋อมันตรงวาเลนไทน์พอดีมั้งครับอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าลง celebrate นิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ่
อืม
ครับเป็นชุดสกีคู่ใช่ไหมชุดสกีคู่สีชมพู
า
อ่า
เออเราใส่เองไม่มีใครใส่ด้วยเลยเจมส์ถามว่าใช่ไหม <laughs> ใช่
ใช่ใช่ครับใช่
เออก็คือมี moment อะไรแบบอย่างเช่นเป็นวะเป็นของให้หรืออะไร moment พิเศษ
ปีนี้ไม่ได้มีอะไรให้เลยครับ
อ่า
อ๋อ
แบบมันไม่ได้มีของไม่ได้มีอะไรให้เลย
อ๋อ
คือไปทริปสกีนี่เป็นทริป ที่สองของปีนี้แล้วมั้งครับ
อ่า
เออ
แต่ว่าคือรอบแรกก็ไปสั้นๆแล้วก็รอบนี้ก็ไประยะเวลาหนึ่งอะไรเงี้ย
หลายคนลุ้นอยู่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไปขอแต่งอะไรแถวนั้นไหมอะไรเงี้ย
เออ
ยังไม่มีครับ
เพราะว่าพี่บอยเขาก็ยกให้เราเป็นคู่ที่แบบว่าน่าจะมาแ
กดดันไหม
เออ
ซงหน้าพี่ๆหมดทุกคน
แซงทุก
เออ
อ๋อนี่
คู่
น่าจะ
เขายกให้ผมเรียบร้อยแล้วเหรอครับ
เขาบอยทุกคนเขาบอยทุกคนเลย
ใช่เขาแยกได้ว่า
เออเขาบอกทุกคนมาแล้วเขาบอกว่าคู่เจมส์น่าจะพร้อมสุด
ยกเว้นคู่ตัวเอง อืม
พร้อมสุดเลยเหรอครับ
เตรียมไม่มีเตรียมพร้อมไหมเตรียมพร้อมไหม
เออ
ครับ
เออพี่เก๊กับพี่บอยเขายกให้เธอว่าพร้อมสุดแล้วอ่ะ
ถ้าพี่จะพูดถึงความพร้อมแล้ววันนี้ในเรื่องอนาคต
คือ ตอนนี้ใช่ไหมพี่เป๊กตัดไปมีลูกแล้ว
อ่
อ่า
ลูกเพิ่งคลอด
า
มีพี่เกตตัดไป
อ่
อ่าพี่เก๊
โอ้ทำไมยัง
เขาอาจจะแซง
า
ไม่มีเยื่อไม่มี
ก็ได้
เขาจะแซงเธอ
ใยอะไรเลยเหรอ
เขาอาจจะเซอร์ไพรส์เลยก็ได้
ก็ได้นะ
ผมก็ไม่แน่ใจคือช่วงนี้ผมพี่ชายคนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ผมเหมือนกัน
อ๋
อ๋อ
เออ
อันนี้จะต้องไปสืบก่อน
อ
อ่า
ว่าเป็นยัง
แล้ว
แต่
ไง
เดี๋ยวมาบอก
ว่าตัดทิ้งไม่แน่นอน
แล้วเราตัดก่อนก็ได้ครับพอตัดก่อนเสร็จปุ๊บก็มี
อ่า
อะไร
อะไรคือเล็ก
พี่บอย
อเล็กกับพี่โบ
โอ้
เออ
แล้วก็มีพี่บอย
อ่
อ่า
โอเค
ากาแฟ
แล้วว่าใครในแก๊งเรา
ผม
เรา
รวมเราด้วยนะ
อ่า
ว่าพี่รวมผมด้วยผม
เออ
เออ
บอย
มา
เออเริ่มนับแล้วเริ่มนับแล้ว
สามคู่ สามคู่เนี้ยอะใครมาใครไปก่อน
ใครมีเปอร์เซ็นต์ความหวาน
เออ
ผมว่าคนที่บ้วยผมไม่น่าจะไปก่อน
ทำไม
อุ้ยเหมือนอเล็กเลยอเล็กก็บอกพี่บอย
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าด้วยแบบว่าวัยวุฒิเขาด้วย
<laughs> วัยวุฒิคุณวุฒิ
วัยวุฒิคุณวุฒิ
ความพร้อม
ความพร้อม
เออ
แล้วเรื่องหลังเขาก็เริ่มไปแบบทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
นี่นั่นไงนี่แหละนี่แหละ
ผมว่ามันก็มีโอกาส
เออ
สูงเพราะว่าดูเขาแบบตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวมากช่วงนี้
อันนี้เราคุยกับอเล็กมาก่อนไหมเพราะอเล็กก็บอกว่าพี่บอยต้องไปก่อน
จริงปะ
เออ
ไม่ได้คุย
เหรอ
ครับพี่
มันเห็นแววหรือแบบวิแววหรือเห็นท่าทาง
คือถ้าเกิดว่าเราเห็นจากแบบว่าภาพแบบคนนอกอะคือดูเขาพร้อมดูเขาแบบสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรเงี้ย
นั่นไงนั่นไง
แล้วพอเขาบอกว่าคู่เราพร้อมอ่ะเขาบอกถ้าคู่เราพร้อมมาเรารู้สึก
แสดงว่ามันต้องมี something ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่แต่ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
อ่ะ ยังไม่มีแฟนเหรอ
ประเด็น
เพิ่งวางเสาเอกไปรอแป๊บนึง
ครับผมว่า
เออมัน แล้วก็พอแล้ว
ใช่
เออ
เพราะว่า
เอาไป meeting วันอาทิตย์นี้ให้รอดก่อน
เออ
อ่า fan meeting วันอาทิตย์นี้
ช่วยอวยพรให้ผมด้วยครับ
อ่า
อ่ารับ
ผมจะพยายามทำเต็มที่
ชวนพี่ไปดูไหมชวนพี่ไปดูไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ชวนไหม
ฮะ
จ
ส่วนตัวไหม
เออ
นไปดูกันไหมครับ
เออ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ะพี่เจม